โอ้
ต่อไป
สวัสดีเจ้าวันพุธพี่น้องเอ
บัตรที่สิบสองนะครับห้าทับห้า
้ยบรรยากาศดีดี มื้อนี้พี่ๆโรงเรียนเพิ่นพากันไป
อยู่ไหนเอ่ย ห้าทับห้าและหกทับสาม
ทัศนศึกษาพี่จีนับเบิ่งมันมีรถบัสจะคันนับเบิ่ง
อ่ามานี่เลยลูก
มีรถบัสจะคันเนี่ย
หนึ่ง
เออมา
หนึ่ง
สอง
ข้างๆ
สอง นับนับเป็นภาษาอังกฤษเบิ่ง one two three four five six seven eight
ต่อ ไป ต่อไปบัตรที่สิบสามนะครับห้าทับหก
แปดคันไป แปดคัน
พ่อแม่ตอนนั้น
ฮะ
มาหรือยังห้า
หนูขึ้น
อิหยัง
ทับหก
หนูขึ้นรถ
ห้าทับหกและห้าทับเจ็ด
ตวงตั้งแต่ หนูขึ้นรถตวงคันที่สองนะ
สิบ
เออเออ
เพราะว่าพี่ปสามอ่ะขึ้นคันสาม
สามมาหรือยังครับ มห้าทับหก
อ๋อ
มายังไม่รู้ตัว
นำเราแล้ว
ตอน
เองว่าอยู่ห้าทับหก
นำเราเลย
ตอนที่หนูไปทัศนศึกษาน่ะบ่
อ่ามาเร็วแค่ไม่ไวเท่าไหร่
หนูไปทัศนศึกษาที่ไสก็ล่ะ
เมืองโบราณ
เมืองโบราณ
ตอนนี้ที่พวกเรานั่งอยู่
โอ้ยมันมันน่าเที่ยวอยู่มันมีอหย่างแหน่บอกให้ฟังแหน่เพื่อนน่ะ
มปลาย
มีวัตถุโบราณ
อีแม่ บ่
ต่อไปครับม
แล้วก็มีการ
บัตรที่สิบสี่มหกทับหนึ่ง
เอ่อ
ยังหาสมบัติไปนะพี่น้อง
สอบสอบสอบการแข็งแรง
ฮะ
เพราะตอนนั้น
ทดสอบเขาเอิ้นเขาต้องเอิ้นว่าทดสอบความแข็งแรง
ทดสอบความแข็งแรง
เออ
เพราะว่าเออ ตอนนั้นอะหนูเล่น
หนูเรียนอีหยัง
สปริงเพราะว่าหนู
อ๋อ
เพราะว่าหนูเอา เพราะว่าหนูเอาเท้าหนูอะแล้วก็เกิบอะไป
เออ
ไปแบบยืด ออกจาก ล้อ ล้อรถแล้วก็
ออกจากล้อรถ
พี่
เว้าไม่เบิ่งออกจากล้อรถ
พี่ ออกจากล้อรถแล้วก็พี่พี่ผู้ชาย
เออ
พี่ผู้ชายคนนั้นอ่ะก็ ปล่อย
เออ
ยางโลก
บ่แล้ว หนูเฮ็ด
แล้วหนูก็เลยแล้วหนูก็เลยได้เห็นไก่
เอาเหรอแล้วหนูเฮ็ดได้อยู่บ่
เฮ็ดได้
อ๋อ
เพราะมันสนุกดี
อ๋อมันเขาต้องเอิ้นว่ามันม่วนดี
เพราะว่ามันม่วนดี
เออมันม่วนดีภาษาอีสานเรียกว่ามันม่วน
โอ้ยแม่มันมีอีกเยอะเลยแหละ
ใส โอ้บรรยากาศ
<laughs> แต่
มื้อนี้ก็ลมวีวีจักหน่อยอยู่พี่น้องกรุงเทพเอ้ย
สปากลู
จักหน่อยเลยพอแดดพอเที่ยงโอ้ยพอ สายมากันแดดฮ้อน
เดี๋ยว พี่พี่ไปทัศนศึกษาหนูอะ
เออ เอื้อยๆอ้ายเพิ่นไปศึกทัศนศึกศึกษามื้อนี้
ที่
โอ้มันมีจักคันนี่รถนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคันพุ่นมีตำรวจไปนำด้วย เห็นบ่ มีตำรวจนำทางนำ นำไปคนละทิศนำไปคนละทาง
ผู้ก็
อีหยังก่อน
ผู้ก็ ผู้ผู้ชายก็คนก็ขึ้นไปรถเด็ก
บ่
เพราะว่าสีส่งสี ให้ขึ้นแล้วก็พี่แล้วก็เอื่อยเอื่อยไอไออ่ะก็
เออโห รถตำรวจเพิ่นสองคันเพิ่นเป็น
มา
พุ่น อีป้าป้า อีพ่อหนูก็ไปนำแม่นบ่
เป็นแต่เพิ่นบอกขึ้นตำรวจหรือรถตวงแต่เพิ่น
เออ ขึ้นรถตู้บ่
ขี่รถตนเอง
เอ้าเพิ่นสิขี่ไปหยังรถตัวนี้เองก็ขี่รถโรงเรียนตัวนี้บ่รถ รถบัสเต็มอยู่พุ่นพุ่น
รถบัส
รถบัสเต็มอยู่พุ่น
ไอเหม็น
โอ้เป็นตะม่วนเนาะ ไปเที่ยว สมัยแต่ข่อยเรียนสมัยตะกี้นี่บ่มีเด้อ แต่ สามสิบยี่สิบปีที่แล้วบ่มีได้ไปเที่ยวเด้ สมัยตะกี้มันก็ยัง ประเทศก็ยังยากจนอยู่เนาะ สามสิบกว่าปีที่แล้ว ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว อืม เห็นใจรักแมวตัวนั้นคือบ่เห็นมันนี่
มิมี่กลับไปนอนแล้ว
ฮะมันซื้อยังก่อน
มิมี่กลับไปนอนแล้ว
มันซื้อมิมี่ โอ้ นี่นี่มีตั้งแต่เด็กๆเชียว บรรยากาศก็ดีจักหน่อยอยู่ ลมวีวีจักหน่อยอยู่ อืม เฮ็ดอีหยังทำอีหยังก็ต้องมีความอดทนต่อสิ่งนั้นเด้อพี่น้อง อดทน อย่าหยุดที่จะลงมือทำ
ก่อนหก
ทำมันทุกวัน จากที่ถ้าบ่เป็นเดี๋ยวมันก็สิทำจริง จากที่บ่ชำนาญเดี๋ยวมันก็สิชำนาญ แต่ย้ำว่าอย่าหยุดที่จะลงมือทำแม้เราจะไม่
อร่อย
ประสบความสำเร็จณเวลานั้นก็ตามไป ทำเจ้าบาทนี่เฮาโอ้ หาไปยัง ระวังรถระวังรถระวังรถลูก มองรถซ้ายมองรถขวาก่อนไป ขวาว่างซ้ายว่างย่างต่อ โอเค โอ้มันมันดูวุ่นวายกันที